คิดยังไงถึงได้พัฒนาเรื่องนี้ขึ้นมาคะ
ผมเป็นคนใต้อะครับแล้วก็มีเพื่อนเรียนมอหาดใหญ่เยอะครับตอนแรกแบบตั้งใจทำให้เพื่อนๆใช้เฉยๆอะครับ แบบสามารถปักหมุดที่อยู่ของตัวเองให้แบบหน่วยงานหรือว่าใครที่แบบพร้อมเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าปักหมุดร้านค้าแบบมีร้านค้าตรงนี้เปิดแบบจะได้รู้พิกัดอะครับแล้วทีนี้ครับอีกวันหนึ่งอะครับเหมือนว่าน้ำมันท่วมหนักมากอะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ช่วยแชร์กันแล้วก็คนก็เริ่มเข้ามาใช้เยอะครับ
เหรอประทานโทษตอนนี้มีคนเข้ามาใช้บริการแล้วก็ปักหมุดในแอปอันนี้เราเรียกว่าใช้แอปใช่ไหม
ครับ เป็นเว็บครับ
เว็บเป็นเว็บไซต์นะโอเคเยอะไหมตอนนี้มีคนเข้ามาใช้ของเรา
ครับ ใช่ครับ ที่ผมดูล่าสุดนะครับตอนนี้ 12,000 คนแล้วครับที่ขอความช่วยเหลือ
รอความช่วยเหลือ
ขอ รอความช่วยเหลือเป็นหมื่นในเว็บอันนี้เราใช้ชื่อเว็บว่าจุฬา Digital War Room
ไม่ใช่ครับ
ใช้ชื่อเว็บว่า
ชื่อเว็บจะเป็นของน้องจะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่
อ๋อเว็บชื่อ
หรือว่าหาดใหญ่ต้องรอดใช่ครับ
หาดใหญ่ต้องรอดเอ๊ะทำไมเมื่อกี้มีไก่ทอดด้วยล่ะ
ครับ
เป็นหัด
URL
ไก่ทอดหาดใหญ่เป็น URL ครับ
อ๋อเหรอ
ที่จริงผมตั้งใจแบบทำให้เพื่อนใช้ครับเลยตั้งชื่อแบบขำๆแล้วทีเนี้ยครับอีกวันหนึ่งครับมันดังขึ้นมาเลยเปลี่ยนไม่ทันแล้วครับเพราะคนก็จำแบบนี้ไปแล้ว
ต้องบอกอาจารย์ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ตอนทำ
ดีมาก ค่ะ
Prototype ผมใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงครับตอนทำ
ฮะ
เราใช้งานได้เลย
อุ้ย หัวสมองเป็นคนปกติหรือเป็นหุ่นยนต์ robot ไหมคะ3 ชั่วโมงเด็กรุ่นใหม่สามารถทำสิ่งซึ่ง
เขาก็เลยคิดแค่เกรียนๆแค่ว่าเอาไก่ทอดหาดใหญ่อาจารย์3
ช่วยเหลือได้
ชั่วโมงแต่มันดันกลายเป็นว่ามันใช้ช่วยคนได้เป็นหมื่นตอนนี้
ค่ะอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปใช้เนี่ยอันนี้เราจะต้องทำยังไงคะดาวน์โหลดหรือรู้แค่ชื่อเว็บ
อันนี้ครับมันเป็นเว็บไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรเลยครับแค่เข้าลิงก์จาก
ค่ะ
URL เลยครับ
ค่ะ
หลังจากเข้าไปใช้งานนะครับถ้าเกิดมือถือมันจะมี3ขีดด้านบนแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับให้กดไปที่แผนที่สดครับเราสามารถเลือกที่จะปักหมุดแล้วก็พิมพ์รายละเอียดหรือเบอร์โทรปักไว้ได้เลยครับแล้วก็รอหน่วยงานหรือว่าคนแบบอาสาสมัครเข้าไปช่วยเหลือครับแล้วก็จะมีแบบญาติของผู้ประสบภัยครับสามารถไปปักหมุดแทนให้ได้ด้วยครับแล้วก็จะมีแบบ
ในกรณีที่ไม่มีสัญญาณ
ค้นหาแบบจากละติจูดลองติจูดของ
ค่ะ
Google Maps ก็สามารถทำได้ครับ
เหรอคะตอนนี้ถามหน่อยสิคะถ้าเกิดเราไม่มีอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ก็ไม่มีในยามวิกฤตแบบนี้สิ่งที่เราพัฒนามามันก็จะเป็นอุปสรรคใช่ไหม
ใช่ครับ อันเนี้ยครับก็ต้องแบบเป็นญาติของผู้ประสบภัยไปปักอะครับแล้วก็หน่วยงานที่เข้าไปดูครับเขาสามารถกดที่แผนที่แล้วก็มันจะเด้งไปที่ Google Maps ให้เขาตามไปจุดนั้นได้เลยครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดียนมีความรู้สึกว่าไม่ใช่จะต้องเป็นผู้ประสบภัยที่อยู่ที่ภาคใต้ที่จำเป็นจะต้องเข้าเว็บไซต์ตอนนี้ทุกคนทั้งประเทศไทยสามารถเข้าเว็บตอนนี้และช่วยเหลือสื่อสารกับญาติตัวเอง
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์
แล้วก็น้องเขาทำตอนนี้งานที่เขาทำไม่ใช่แค่หาดใหญ่คือสามารถปรับไปใช้ทั่วประเทศได้เลยครับที่เขาทำไว้
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ